เสียงยังเหมือนอ่ะ
มึงเคยดูว่ามึงเคยดูว่ามึงเคยดูคลิปล่าสุดวะ
ไม่เคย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 
แล้วแต่พ่อมึงอ่ะ
เอาเอาเอา
มึงเคยดูอะไรบ้างวะ
เออชีวิตมึงดูเหี้ยอะ
เอามาควีนขาดง่าย
มองแต่หน้าพี่มึงอ่ะเฮ้ยแต่ถ้าแต่ถ้ากูเป็นมึงกูก็มองแต่หน้าพี่กูนะเว้ย
เกาเหลาอีกแล้ว
I do know where to do like
กูก็เคยนะเว้ยแต่กูแบบโดนต่อยอะ
I can make it j way to do like
ไอสัตว์พี่มันเป็นผู้หญิงพี่มึงเป็นผู้ชาย
อ๋อเหรอ
No big
มองมองไอ้เหี้ยอะไรโอ้
โอ้โอ้โอ้เชื่อแต่ว่าแต่ว่าแม่งบีบจริงนะเว้ยพวก
หลับ
พวกมนุษย์ FiveM อะไอ้เหี้ยกูแบบเข้าไปเล่นอะกูก็เข้าไปเล่นเลื้อนๆของกูใช่ปะแบบไม่ได้จริงจังเหี้ยอะไรอะ กูรวยกว่าแม่งอีกอะเผลอๆอะ แล้ว
<laughs>
วันวันๆแม่งเอาจะจีบหญิงจีบเหี้ย
ทำงานสุจริต
กูว่า สุจริตเหี้ยกูว่าทำงานด้วยปากอะพี่ครับขอมือนึงครับจะไปเล่นบาคาร่า
สุจริตไหมล่ะ
แล้วแต่มึงเว้ย แล้วโตไปกูรู้แล้วกูจะทำเหี้ยอะไรขอเงินแดกเหล้า
อะไร
แม่ครับ
เอา
ว่าเคยกลัวว่าตัวเองจะเป็นโรคซึมเศร้าแล้วกูกลัวตัวเองเป็นบ้าไอ้เหี้ย
<laughs>
ต้องมีเพื่อนๆมาคอยปลอบโยนนะ
ไม่ต้องปลอบกูหรอกไอ้เหี้ยตะเลอ
เอาไปดูวอล์กลดกีฬาเอ้ยลดน้ำหนักร้อยยี่สิบกิโลดีกว่า
เสือกไอ้เหี้ย
ร้อยยี่สิบล้าน ร้อยยี่สิบล้าน
จะเสือกเรื่องชีวิตคนอื่นนี่แหละ
อุ้ยนมใหญ่นะเนี่ย
ร้อย
เฮ้ยดูด้วยดูด้วย
อุ้ยดูไอ้ไหนขอเสือกด้วยดิ
เอา
<laughs>
เอาเอา
กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องต้มซ่า
เออ
ไม่ต้อง
พากิน
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดี
ช่องมารายงานตัว
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ปิดเสียงแม่งเลยออแอไอ้เหี้ย เฮ้ยกูดูเอเอเอได้มาแต่กูปิดเสียงนะกูเป็นโรคปะเนี่ย ดีดีนะ
โอเคโอเค จะตายขำน้องขึ้นอ่ะ
ขำอย่างเงี้ยอะขำอย่างเงี้ย
ขำไม่ได้แค่ตั้งโจทย์เลยพี่แค่ขำไม่หยุด
โอเค
โอเคเหี้ยอะไรโอเคเหี้ยอะไร
อะไรอะไร
เออ
ไม่โอเคเว้ย
กูตั้งใจวาดนะเว้ย
อืม
มันลบ รู้รู้
แหม
<laughs>
รู้ว่ามันรู้ว่ามันพูดมาโดนด่าไอ้เหี้ย
เค เค ไอเคข้าเหมือนในภาพเลย
เสร็จอย่างวะไอ้เหี้ยของกูแม่ง เว้ยวาดได้เยอะแต่ไม่รู้จะ ตรงแล้ว เหลือไอเตอร์มั้งเนี่ย ช้า
น่าจะเจอ
เสร็จแล้ว
เอาเลยเกดอะ
กูก็เสร็จแล้ว
มือไม่กดมีคนไม่กด
ใครอ่ะ
เกตอะ
เสร็จเหรอ
ดูตัวดีไหม
โอ้โทษที
แต่ไม่รู้ตัวร้ายนะเว้ย
มีลบโชว์กูด้วยเหรออันนี้อะไรอ่ะ
ไว้ไว้ไว้
กูมองเป็นอย่างอื่นไม่ได้จริงๆว่ะกูขอโทษ
โอ้โหโคกมกควยไอ้เหี้ย
เซนเซอร์ด้วยเหรอเกต
ไอ้เหี้ยใครวาดเนี่ยทุเรศว่ะ
มวยโคก
โอ้ย
แต่ใกล้เคียงอยู่
เออ
กระสุนนี่หมาย
อันนี้อะไรอะแมวร่างทองเฮ้ย
ใครวาดไอ้เจวาดเฮ้ยสิงโตเหรอ
เขียนใคร <laughs>
ปิกัส
เหี้ยไม่โทรกับซาอูแม่งเต็มเลย
ไม่ถูกคนนี้ไม่ถูก โอ โอเคโอเคโอเค
อ๋อ
ไอ้
ไอ้เหี้ยเก๋
ไอ้เจเหี้ยมากเลยไอ้สัส
มันก็ทำให้รู้ว่าว่าเราคุยคิดอะไรกันอยู่อ่ะ
มึงดูดิ
คนเราอ่ะ
อีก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 
ไอ้เหี้ยอะไรไม่ได้เอา อะไรก็ได้ตาท้ายตาท้ายตาท้าย
ไม่ได้
ตาหายตาหาย
โอ้โหโจทย์กูง่ายจัด
หืมไอ้เห็นโจทย์เนี่ย
มึงก็เขียนกันสามคนอะวะ
ทำไงดีวะเนี่ย เอาเลยเว้ย
เออเต็มที่เลยเว้ย
แต่ว่าถ้าถ้าทายผิดก็ไม่รู้ว่า น่าจะใสจัดอะ ไปเตอร์รีบๆเถอะว่ะจะอย่ามาทำตัวเป็นเด็กกราฟิกแถวนี้
<laughs> ว่าหน้าเด็กอนุบาลอะ
อะไรวะ
เป็ดเหรอ
หมดเวลาไอ้สัตว์เขียนชื่อนานยังอะเฮ้ย
<laughs> ใครวะ
<laughs> กูเองอะเขียนภาษาไทยไม่ถูก
อะฟังเจเหรอปั๊ม
ไอ้กา
มังกรปะ คืออะไรวะกูไม่เข้าใจ
ลึก
ปากมันยื่นไง
อะไรอะ
เหมือนนกเลย
บิกิซ่า
พี่กิซ่า
ปากยื่นเป็นนกเลย
กูว่าแล้ว
กูดูไอ้บอลในสัตว์
กูว่าต้องทายเป็นบิกิเนี่ย
เออมันก็คู่กันนะเว้ยไอ้สองตัวเนี่ย
นี่ไง ถ้าเอาตาถุนตาถุนยังไง
จ่องก็ จ่องก็ปิ่ม
แรกกูพิมพ์ว่าซูชิอ่ะ
เฮ้ย
<laughs>
ข้างๆกูนึกว่าโชยุไอ้สัตว์สีน้ำตาล
จกป
คุณดูโจทย์ไอ้เหี้ยเกต ว่าไอ้เลย เกหลอก
ไอ้เจ เล่นเหลืองเหรอ คอยตาคอยตาคอยตา
มึงวาดนานมึงได้แค่เนี้ยนะ